น้ำท่วมลุ่มเจ้าพระยา วิกฤตที่ยังค้างคาใจใครหลายคน เขื่อนเจ้าพระยาเคลื่อนไหวด่วน ลดการปล่อยน้ำเพื่อเร่งแก้ปัญหาน้ำขังยืดเยื้อ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมน้ำท่วมบางพื้นที่ถึงดูเหมือน จะไม่ยอมถอย วันนี้ 19 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10:22 น.กรมชลประทานได้อัปเดตสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาอย่างละเอียด เพื่อให้ทุกคนติดตามได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเขื่อนเจ้าพระยาที่กำลังปรับลดปริมาณการระบายน้ำลง เพื่อช่วยจัดการกับพื้นที่น้ำท่วมขังที่ยังคงสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านในหลายจังหวัด มาดูข้อมูลสถานการณ์น้ำล่าสุดกันแบบชัดเจนดีกว่าสำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องชลประทานปริมาณน้ำไหลผ่านที่เราพูดถึงนี้หมายถึงปริมาณน้ำที่ไหลผ่านจุดวัดในแต่ละวินาที หน่วยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือลบม.วินาที ซึ่งช่วยบอกว่าแม่น้ำกำลังไหลเชี่ยวหรือนิ่งแค่ไหนถ้าสูงเกินไปก็เสี่ยงท่วม แต่ถ้าต่ำเกินก็อาจขาดน้ำสำหรับการเกษตรนะครับ ที่สถานี C.2 ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 2,793 ลบม.วินาทีลดลงจากเมื่อวานนี้ที่ 2,868 ลบม.วินาทีระดับน้ำปัจจุบันอยู่ที่ 24.49 เมตร ซึ่งต่ำกว่าขอบตลิ่ง 1.21 เมตร แสดงให้เห็นว่าแนวโน้มน้ำกำลังลดลงอย่างต่อเนื่องถือเป็นสัญญาณดีที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่วางแผนได้ง่ายขึ้น ส่วนที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท สถานี C.13 เช้าวันนี้ปริมาณน้ำไหลผ่านยังคงอยู่ที่ 2,688 ลบม.วินาทีเท่าเดิมเมื่อวาน ซึ่งหมายความว่าสถานการณ์ที่นี่ยังคงเสถียรไม่มีน้ำทะลักเพิ่ม และที่สำคัญคือสถานี C.29B ในอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นจุดรวมน้ำก่อนที่จะไหลผ่านกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ปริมาณน้ำไหลผ่านเฉลี่ยอยู่ที่ 2,237 ลบม.วินาทีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเมื่อวานที่ 2,230 ลบม.วินาทีจุดนี้สำคัญมาก เพราะถ้าน้ำเยอะเกินไปกรุงเทพของเราอาจได้รับผลกระทบโดยตรงเช่น ถนนหนทางน้ำท่วมขังแบบที่เราเห็นข่าวบ่อยๆ กรมชลประทานกำลังทำอะไรบ้างเพื่อรับมือ พวกเขายังคงกักเก็บน้ำบางส่วนไว้เหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อไม่ให้น้ำไหลลงมาท่วมพื้นที่ล่างมากเกินไปพร้อมกับเปิดรับน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานทั้งฝั่งซ้ายและขวาของแม่น้ำให้เต็มที่ระบบชลประทานนี้เหมือนท่อส่งน้ำที่ช่วยกระจายน้ำไปยังนาข้าวสวนผลไม้และชุมชนต่างๆ โดยไม่ให้สะสมในจุดเดียวนอกจากนี้ยังปรับลดการระบายน้ำด้านท้ายเขื่อนให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำจากด้านบนเพื่อลดผลกระทบต่อพื้นที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นลดความเสี่ยงน้ำล้นตลิ่งในจังหวัดชัยนาทหรืออย.ทุทยา แต่ที่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไปสำหรับพื้นที่ตอนล่างของลุ่มน้ำกรมชลประทานกำลังเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุดเพื่อให้สถานการณ์กลับสู่ปกติโดยพวกเขาใช้ประตูระบายน้ำคลองลัดโพซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ช่วยระบายน้ำในช่วงน้ำลงของทะเลโดยเปิดประตูให้น้ำไหลออกไปได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังมีสถานีสูบน้ำที่ตั้งอยู่ตามคลองชายทะเลซึ่งทำหน้าที่เหมือนปั๊มยักษ์สูบน้ำออกสู่ทะเลอีกทางหนึ่งตัวอย่างเช่นในพื้นที่สมุทรปราการหรือสมุทรสาครที่มักมีน้ำขังจากหนอ รับทะเลหนุนการสูบน้ำแบบนี้ช่วยลดเวลาน้ำท่วมจากหลายวันเหลือแค่น้อยวัน และนี่คือจุดที่มันเริ่มถกเถียงกันการกักน้ำไว้เหนือเขื่อนแบบนี้ดีจริงหรือ บางคนบอกว่ามันช่วยป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพได้แต่บางฝ่ายก็กังวลว่าอาจทำให้พื้นที่เหนือเขื่อนเสี่ยงแตกหักหรือขาดน้ำในฤดูแล้งคุณล่ะคิดว่าการตัดสินใจของกรมชลประทานครั้งนี้สมเหตุสมผลแค่ไหน มันเพียงพอที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวหรือยัง มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ เราอยากฟังมุมมองจากทุกท่าน เพื่อให้การจัดการน้ำในอนาคตดีขึ้นสำหรับทุกคน